สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง daFox Channel นะครับ โดยวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Hades นะครับ โดยที่ Hades เนี่ยจะมีความเป็นเกมแนว Soul-like หรือ Roguelike แบบ Dark Souls หรือ Dead Cells อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าเราตายในเกมนี้ เราต้องกลับไปเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นแรกใหม่ครับผม เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่าครับผม ไป let's go เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับ Hades ผู้ซึ่งได้สลักความกลัวต่อบาปลงในจิตใจของพวกเราทุกคน รวมถึงชะตากรรมอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ที่พวกเราทุกคนต้องพบเจอ ดังที่ข้าจะได้เล่าให้เจ้าฟังดังต่อไปนี้จงตั้งใจฟังไว้ให้ดี
Listen carefully.
อ้าว ตัวเกมเริ่มแล้ว ลาก่อนท่านพ่อ นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย ฟันไม่ได้
To hell with this place.
เออ
You're in my way.
แกขวางทางฉันอยู่
Whoops.
อุ๊ปส์ <laughs> นี่แน่ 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 อ๋อ ถ้ากด O คือการปล่อยของนี่เอง ไหน ต้องไปทางไหนต่อวะ เออ ทางไหนวะ ข้าจะไปแล้ว
I'm leaving. Try and stop me.
อยากห้ามข้าก็ลองดูสิ มาพี่เบิ้ม มาพี่เบิ้ม นี่นี่นี่ เอาเลย อึ๊บ แทงหลัง แทงหลัง อ๋อ ถ้าแทงหลังจะแรงกว่านี่นะ มันขึ้น backstab มา เฮ้ย มันจะเป็นจอมเวทนะตัวนี้ นี่ นี่ โอ้โห มาให้กล็อกเลยวะ ยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> จงกลับไปเป็นเถ้าธุลีซะ ฮึบฮึบเฮ้ยจะเฮ้ยจะ เฮ้ย มาเตช อะไรอะ นั่นไงเธอ
There she is.
ต้องไปเธอแน่
It's got to be her. Then here goes nothing. <clears throat> In the name of Hades,
ในนามแห่งเฮดิส โอลิมปัส
this I accept this message.
ข้า ยอมรับสารนี้
Hail, noble cousin.
จงสรรเสริญพี่น้อง
Now, let's get you from that miserable place.
ข้า ตอนนี้ขอนำเจ้าออกมาจากสถาน
I'll see that all of us upon Olympus do our part, beginning here with me.
ที่น่าสังเวชนั่นก่อนดี กว่า ข้าจะทำให้แน่ใจว่าพวกเราทุกคนบนโอลิมปัสมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ โดยเริ่มต้นที่นี่กับข้า อ๋อ ตรงนี้เป็น skill อะเนาะ โอเค อันแรก อ๋อ ถ้าฟันจะสามารถ deflect ได้ แถมตีแรงกันด้วย อันที่สอง ถ้ากด O ปล่อยของไปจะสามารถทำให้ของ deflect ได้ อาวุธลับสินะ อันที่สาม Divine Dash ก็คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งกด dash มันก็สามารถ deflect ระหว่าง dash ได้ อืม งั้นเอาเป็น อันไหนดีว่า อันไหนดีว่า เอาเป็นอันแรกแล้วกัน ฟันแล้ว deflect ไว้ได้ดีกว่า
I know you can't hear me all the way where you
ไหนวะไหนวะ ก็ไม่เห็น deflect อะไรเนี่ย เหมือนเดิมเป๊ะ ไปต่อไปต่อ เอาละห้องนี้ ยังไม่เห็นมีศัตรูเลยนะ เฮ้ย นั่นไงเห็นแล้ว เจ้าอ้วน หมาเจ้าอ้วน หมาเจ้าอ้วน นี่แน่ นี่เอ้ย กับดักนี่นะโอ้ พลาด ฮึบ หมาเจ้าอ้วนเจอนี่หน่อย ฮึบ ชึบชึบชึบฮยา มาเลย มาคราวนี้มีพี่ล่ำกับเจ้าอ้วน นี่แน่ นี่แน่ อึ๊บ มาเจ้าฟันข้ามไม่โดนหรอก เรียบร้อย ได้กุญแจมาแล้ว เอ๊ะ กุญแจนี่ใช้ทำอะไรวะ นั่นสินะ ใช้ทำอะไรกันนะ <laughs> ตัวตัวละครเรายังงงเลย อันนี้น่าจะเงินนะ อันซ้ายเมื่อกี้เหมือนของอาเทนา เอาเงินดีกว่า เรามี skill ละ เฮ้ย น่าจะเป็นระเบิด อ่า ใช่จริงด้วย
Shortly.
นี่นะพี่บึก อ่า โดนแทงไป นี่ กดระเบิดดูสิ พี่บึกจะโดนไหมเอ้ย โดนด้วย ทีเดียวตายเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห อ่ารออีกที รออีกที นั่น สวย พี่บึกตาย ว่าเชียร์มีก๊อกสอง ฮึบ อ่า มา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 อ่า สวยอ่ะเมื่อกี้มันจะทำอะไรอ่ะ เอาเจ้าอ้วนแดชได้ อ๋อ อ้วนพลิวนี่เอง <laughs> เป็นเจ้าอ้วนพลิวนี่เอง ฟันหลบ ฟัน ฟัน เออ สวย
Coin from the dead.
เหรียญจากคนตายงั้นเหรอ
I'll take it.
อ่า สีม่วง ใช้ทำอะไรวะ เอาไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ตัวมันมีสีเหลืองแปลกๆอ่ะ ไหนดูซิ มีสองหลอดเหรอเนี่ย อ๋อ ถ้าห้องมีหัวกะโหลกขึ้นแสดงว่าศัตรูจะโหดขึ้นสิเนาะ อืม อย่างนี้นี่เอง รอให้โดนกับดักดีกว่า โอ้ กับดักแรงอยู่นั่นน่ะ แต่ว่าฟันเอาน่าจะเร็วกว่าเนี่ย มันไม่ค่อยโดนเลย ปึ๊บปึ๊บเอาโดนเองเฉย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ผมนี่ ชึบชึบอัพ ฮึบ เฮ้อเฮีย ชา มามาเข้ามานั่นไง ฮะยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้คราวนี้มีจอมเวทอุ้ยโอ้โดนจะได้ ไหน deflect ก็ไม่เห็น deflect ได้เลย นี่ อ๊บนั่นไงจะวิ่งเข้าไปโดนอีกปะโถเอ้ย
The underworld's power.
พลังแห่งใต้พิภพกันเหรอ
I'm hurt. Can't heal myself, but I can fight.
อ๋อข้าบาดเจ็บ ข้าไม่สามารถรักษาตัวเองได้แต่ข้ายังสู้ต่อได้นะ อ๋อนั่นไงมา deflect damage เวทกลับไปละ ชึบชึบอ่า เฮ้ยอื้อหือโดดเข้ากระดังอีกละ ยังคุมไม่ค่อยคล่อง อ่าฟันฟันฟันเอ้ยเลือดเหลือเก้าแล้วตายละใกล้ตายมาก <laughs> เอาไงดีเอาไงดีสงสัยได้กลับบ้านแน่เลย อึ๊บ นั่นไง damage deflect กลับไป นี่แน่เอากลับไปกินซะ
I think not.
อึ๊บ ฉูชอ เฮ้ยนี่สีเขียวเขียว ดี วาย Arrow
There's only one heavenly archer I know of.
อื
Well, several, really.
ม น่าจะเป็นอาร์เทมิสนะ
Anyway, in the name of Hades, Olympus, I accept this message.
อืม
I heard about you.
นั่นไงอาร์เทมิสจริงด้วย
Look, I'm not like all the others on Olympus.
เทพี แห่งการล่า
The power of the hunt helps keep me company, so maybe it'll help you too.
อ๋อใช้พลังแห่งการล่า กับเราเนี่ยนะ ดูซิมีอะไรบ้าง อ๋อ เพิ่ม critical dash dash damage เพิ่มขึ้น การโจมตีทุกประเภทเพิ่ม critical สามเปอร์เซ็นต์ อืม น่าสนใจนะ ตีติด crit น่าจะแรงขึ้นเยอะ crit ทีหนึ่งสองร้อยเปอร์เซ็นต์ โห
The power of the hunt sounds like good company to keep.
ใช้ได้ อืม ไปทางไหนดีวะ ลองเป็น Dark Power แล้วกัน โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ รอให้โดน อึ๊บ นี่แน่ โหพูดขึ้นมาเพิ่มแถมมีเกราะอีก โอ้ย หนักแล้วงานหินแล้ว โอ้ยเลือดเหลือสี่แล้ว ไม่นะ อุ๊บ โห เกือบไป ชึบอาจารย์โหลุมสาม นี่ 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 เออ สวย อึ๊บ ไม่ ไอ้อ้วน ไม่ โธ่เอ๋ย ตายจนได้ There is no escape ไม่มีทางหนี งั้นเหรอ เออปะโถเอ้ย
Damn it.
ที่ไหนเนี่ย ทำไมวิญญาณเยอะจัง
Home.
อ๋อ บ้าน คนนี้ใครอ่ะ
Yes, carry on, everyone. Don't mind me.
อ๋อ ฮิปนอสเทพแห่งการหลับไหล
Welcome to the House of Hades, where... Wait, I know you. Guess that means you died out there, huh? Well, don't be sad, though.
อืม
Pretty much everybody dies sometime.
แหม ทุกคนก็ตายบ้างกันเหรอ
Some of us more than others.
แต่บางคนก็มากกว่าคนอื่นนะ เราเนี่ยแหละ <laughs> น่าจะตายเยอะเลย
Back already.
กลับมาบ้านแล้วเหรอ เจ้าน่ะ
There's a good boy.
น่าจะเป็น Hades นะ คนที่เขียน เขียนเอกสารพวกเนี้ย อืม เทพแห่งนรกเหรอ เซอร์รัสดูเชื่องกัน <laughs> ยอมให้รูปง่ายเลย ไป ลองไปดูซิว่ามีใครที่คุยได้บ้างในนี้
You have come home. Do not despair, child.
คนนี้อะไร นิกซ์อ๋อ
Such setbacks are inevitable and may be overcome with effort and with time.
เทพีแห่งรัตติ กาลนิกซ์
You made contact with the goddess Athena. She shall be true to her word.
ทำไมเขาเรียกเราว่าลูกล่ะ
I believe it, Nyx. I'm grateful that you put us into contact.
อ๋อเราอาจจะเป็นลูกคนนี้ก็ได้
I know you took a considerable risk in reaching out.
The risk is not to me. I expected the Olympians would involve themselves in this eventually. Reveal to them no more than they already know. Are we understood?
อืม
Yes, we are.
Then go.
ก็คือเทพโอลิมปัสเพิ่งจะรู้เรื่องการมีอยู่ของเราสินะ
Not as comfy as it looks.
ก็เลยมาช่วยเราแบบหนีออกจากอ่านรกอย่างเงี้ย พักผ่อนไม่ได้เห รอ
Get away from back there.
ออกไปจากตรงนั้นซะ
A vast and intricately crafted mosaic depicts the underworld king presiding over the enormity of his domain,
อื ม
whilst its chthonic residents
ก็ภาพวาดของ
look on in awe of him.
เฮเดสอะเนาะ
He's not really that great.
<laughs> เขาไม่เงียบขนาดนั้นหรอก
Keep it down.
เงียบผมซะ
Stupid boy.
เจ้าเด็กโง่
I told you nobody gets out of here, whether alive or dead.
ข้าบอกแล้วไงว่าไม่มีใครออกไป จากที่นี่ได้หรอก
And how was your ransom ransacking of my domain?
ไม่ว่าจะตายหรือจะเป็น
Greetings, Father. My ransacking was a delight, thank you for asking. So I'll just be on my way again.
อืม
Be on your way indeed. What do I care? You shall never reach the surface. Go, see for yourself.
แกไม่วันออกไปข้างนอกได้ หรอก
What is it now? I've a mountain of infernal parchment work.
มีอะไรอีกล่ะ ข้ามีงานตั้งเยอะตั้ง แยะ
Out of my sight now, go.
ไปพ้นสายตาข้าไปซะ
Nothing for me here.
ยังไงซะที่นี่ก็ไม่เหลืออะไรไว้ให้ข้าอีกแล้วนี่ ไป ต้องไปทางไหนต่อ เอ๊ะ
You've returned.
ห้องสมบัติเหรอ
Good to see you, lad,
อ๋ออาคิลิส
despite the circumstances. Remember your training out there.
อื มคนนี้ก็เป็นวีรบุรุษเลย
The pain of death
เนาะ
is but another obstacle.
And fear is for the weak. Take care, Achilles.
อืมดูเหมือนเขาจะเป็นอาจารย์ของเรานะ น่าจะใช่อาคิลิส ดูเป็นห่วงเป็นใยเรา ห้องนี้เข้าไม่ ได้
Don't think I'm welcome in there.
Stay out of there.
นั่นไง พ่อบอกให้เราเข้าจริงด้วย
The House of Hades, that dark and lavishly appointed lair of the underworld's king, is home not just to him, but to his willful progeny.
อืม
You know I can hear you, old man.
<laughs> มีการ break the fourth wall ด้วย
Father's chambers,
สกรีอัสรู้ด้วยว่ามีคนพูดกับเขาอยู่
always locked.
No use in trying, lad.
โอเค ไปไหนต่อ ทางนี้ไปไม่ได้ล็อก ต้องเข้าไปในนี้สินะ อืม นี่ห้องของเราเหรอ
Hey, room, I'm back.
โอ้ดูดีมาก ดูดีมาก กระจกบานเบ้อเร่อเลย
Night and darkness guide me.
Mirror of Night กระจกแห่งรัตติกาล น่าจะของ Nyx นะ เหมือนจะเป็นที่เพิ่มพลังของเราเนี่ย Share Preference โอเค เพิ่มเลือด เพิ่ม damage อืม ใช่ใช่อ๋อ มันปลดล็อกได้ด้วย โอเค กุญแจเอามาใช้ปลดล็อกตรงนี้นี่เอง ส่วนไอเพชรสีม่วงก็คือ เอาไว้อัพตรงนี้ โอเค เก็ตละ
That's beyond my means. There.
มา เตียง
I'll sleep when I'm dead.
<laughs> ข้าจะนอนเมื่อข้าตายเท่านั้น เราจะคอยดู แหม
The bedchambers of Prince Zagreus lie in a perpetual state of utter disarray,
บอกว่าห้องเรารก มากให้เราเก็บห้องซะแหม
despite his lord and master of the house repeatedly insisting that he pick everything up.
Oh, come on, it's not that bad, is it?
โอ้ ไม่เอาน่า มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่ใช่หรือไง อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย
Okay.
มีอาวุธเพียบเลย อันนี้ดูเหมือนจะเป็นที่เก็บไอเทมอะไรบางอย่างนะ
Empty for now.
แต่ไม่รู้ตอนนี้เราเก็บอะไรไม่ได้เลย ทุกอย่าง อ๋อ จะปลดได้ด้วยไอเทมพิเศษ โอเค นี้ดาบของเรา อ๋อ พวกนี้ยังปลดไม่ได้
That's going to take more keys.
อ๋อกุญแจมาปลดอาวุธได้ด้วยนี่นะ นี่ไง ได้ ละ
There we go. Coronacht, the Heartseeker.
ธนูโคโรนัท
Let's deal some death. Psst.
Over here.
What the?
ใครอะสเกล ลี่
Nice place you got here, boyo. Name's Skelly, how's it going? But enough with the small talk already.
อือหือ
I'm here to do a job. So let me have it. Give me everything you got.
อะไรเนี่ยอ ยู่ก็บอกให้เราต่อยเขา
I don't remember having you on payroll, mate.
ฉันไม่เห็นจะจำได้เลยนะว่าฉันจ้างนายไว้ด้วยนะเพื่อน
Who's your supervisor?
บอกฉันมาสิว่าใครเป็นคนส่งนายมา
Oh, I'm not about to rat my sources, pal.
โอ้โอ แย่หน่อยนะฉันไม่ปากพล่อย
Just try and beat it out of me.
บอกเรื่องเกี่ยวกับคนที่จ้างฉันมาหรอกนะถ้านายอยากรู้จริงๆก็ลองซ้อมให้ฉันพูดดูสิ
If you insist.
ถ้านายยืนยันอย่างนั้นแล้วก็ได้
Heh.
ให้เป็นตัวซ้อมให้เราพูดง่ายๆคือเป็นห้องซ้อมแหละตรงนี้ก่อนเราจะออกไปจริงๆนี่แน่โอ้โห damage ธนูอย่างเบาเลย
Ow, nice.
ห้าสิบสามสิบอ๋อโหท่านี้แรงอ่ะไม่อะแค่สิบแต่ว่าน่าจะกำจัดพวกแบบศัตรูเวลามันล้อมเราได้นะนี่นี่ชาร์จเต็มหกสิบอืมก็ใช้ได้อยู่แต่เหมือนดาบจะแรงกว่าอือหือจริงๆยากอยู่เนี่ย
Not yet.
Got it.
อืม
Oops.
โอเค
Come, Segius.
I got your chopping block right here, pal.
อ๋อ ดาบชื่อซี จี เอส
What'd I miss?
อ๋อพอตายแล้วก็กลับมาใหม่ได้
You call that a hit?
ฟันใหม่ฟันใหม่นี่แน่โอ้โหมีการล้อเลียนเราด้วยดาบเราถ้าใช้ท่าไม้ตายมันจะ damage ห้าสิบกดได้ย้ำกว่าถ้าเทียบกับธนูชาร์จเต็มเราว่าใช้ดาบดีกว่าเนาะที่เหลือดูมีโล่กับหอกเดี๋ยวค่อยปลดล็อกทีหลัง
Slain.
ไปไปกันต่อ
Need more keys.
มาเราไปดูกันตรงนี้เป็นอะไรโอ้
I can do this.
ข้าทำได้ข้าทำได้ แน่นอน
First get past the wretched shades of Tartarus.
อย่างแรกก็แค่ออก จาก
Easier said than done,
ทาทารัส
and doubtless I'll be running into Meg.
อ๋อที่ที่อยู่ตอนนี้คือทาทารัส สินะ
The River of Flame ought to be just beyond.
มันก็พูดง่ายมากกว่าทำแล้วนะ
Find a way up to Elysium from there, and after that...
แล้วไม่ต้องคิดเลยว่า
All right,
ยังไงก็ต้องไป เจอเมก
let's give it another shot. I can escape from the courtyard back there.
เมกเหรอเมกคือใครวะ The River of Flame อืมก็คือ map นี้ก็คือทาทารัสต่อไปก็จะเป็น River of Flame สินะต่อไปก็ไปถึง Elysium Elysium นี่สวรรค์ไม่ใช่เหรออ๋อโอเคก็คือทาทารัส River of Flame แล้วก็ Elysium หลังจากนั้นก็น่าจะไปถึง Surface ละก็คือขึ้นไปถึงโลกมนุษย์สักทีโอเคงั้นผมขอตัด
Ready as I'll ever be.
part ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ